ชุดสืบสวนนะครับนะเมื่อกี้ผมก็คุยกับท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับนะตอนนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านก็มอบหมายท่านรองนพสินนะกับท่านผู้ว่าการตำรวจนครบาลหนึ่งนะครับแล้วก็ชุดสืบสวนทั้งหมดนะลงมาดูคดีนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นในขณะนี้เราควบคุมตัวทั้งสามคนนะก็คือสารวัตรตมสารวัตรสืบสวนบกตมหนึ่งนะครับนะแล้วก็ตำรวจชั้นผู้ช่วยสองนายนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้หมดแค่นี้นะครับยังมีอีกนะครับนะเดี๋ยวก็จะมาไล่ดูทั้งหมดนะครับนะส่วน ในส่วนของ ผู้เสียหายด้วยก็ต้องดูดูว่าผู้เสียหายเนี่ย มีความผิดส่วนไหนนะครับนะในส่วนของตำรวจนะครับก็ต้องดูว่า ส่วนที่หลบหนีไปนะครับเราก็ออกหมายจับแล้วนะครับ นะก็เดี๋ยวอยู่ระหว่างการสืบสวนติดตามจับกุมตัวต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของเส้นทางการเงินนะครับการโอนเงินทางคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาไล่รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อจะเอาเข้าสำนวนการสอบสวนนะครับ นะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรที่ที่ยากนะครับนะแต่เพียงแต่ว่าเราต้องทำให้เร็วนะเพื่อจะ ให้ตัวผู้ต้องหาที่อยู่ในกระบวนการทั้งหมดก็คือคนจีนนะครับนะที่เป็นคนจีนที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยโดยผิดกฎหมายนะครับนะ ย้ายย้ายถ่ายเทหรือหลบหนีไม่ทันนะครับนะวันนี้ทั้งทั้งผมเองท่านท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับนะก็พยายามเร่งนะดำเนินการนะวันนี้ก็ไปขอหมายจับก็ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับศาลท่านก็เมตตาให้เพิ่มเติม บางประเด็นนะครับนะก็เพิ่งมัดหมายจับมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ นะพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเมื่อเอามาแล้วนะครับนะก็ต้องรีบขยายผลต่อนะครับวันนี้เราก็วางแนวทางในการสืบสวนสอบสวนอยู่แล้วนะครับนะ
ครับตอนนี้ข้อหา
ครับผม